สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่คุณสนใจนะคะ วันนี้เราจะพาไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ในร่างของชาวอียิปต์โบราณค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องคำสาปหรือว่าเรื่องสมบัตินะคะ แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดค่ะ นั่นคือสุขภาพของพวกเขานั่นเองค่ะ
ครับผม
มัมมี่อายุนับพันพันปีเนี่ยกำลังจะบอกเล่า เรื่องราวชีวิต ความเจ็บป่วย หรือแม้แต่โรคภัยที่เคยระบาดในอดีต เหมือนเป็นแคปซูลเวลาเลยนะคะ รอให้เราเปิดอ่าน
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูลล่าสุดจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายๆ ชิ้นเนี่ยเขาใช้วิธีไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น CT สแกนนะครับที่มองทะลุผ้าพันมัมมี่เข้าไปเลย หรือการวิเคราะห์ DNA โบราณที่มันยังหลงเหลืออยู่ หรือแม้แต่สารเคมีเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังอยู่ในร่างนะครับทำให้เราพอจะ ปะติดปะต่อภาพชีวิตของชาวอายาคุปได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ
โห เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาความรู้ที่น่าสนใจที่สุดจากงานวิจัยพวกนี้ละค่ะ มาดูกันว่ามัมมี่ที่เงียบมานานเนี่ย เขากำลังจะบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับวิถีชีวิต ความทุกข์จากโรคภัย หรืออาจจะเป็นการระบาดครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปเลยก็ได้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เราจะเริ่มผจญภัยย้อนเวลากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาลองนึกภาพชีวิตชาวอียิปต์โบราณกันคร่าวๆก่อน คือข้อมูลจากพวกโครงกระดูกหรือแหล่งโบราณคดีต่างๆ เนี่ย เขาบอกว่าอายุไขเฉลี่ยของคนสมัยนั้น อาจจะอยู่แค่ประมาณ 30 กลางๆ เองค่ะ
ครับผม ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ต่างจากบางยุคบางพื้นที่ในโลกเท่าไหร่นักนะครับ อายุขัยที่สั้นเนี่ยมันก็สะท้อนถึงความท้าทายด้านสุขภาพที่เขาต้องเจอ หลักฐานที่ชัดๆ อย่างหนึ่งก็มาจากโครงกระดูกเลยครับ
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างเช่น โรคข้อเสื่อม ที่พบได้บ่อยมากในโครงกระดูกของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวนานะครับ หรือว่าคนงานก่อสร้างที่ต้องทำงานหนักใช้ร่างกายซ้ำๆทุกวัน
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วมีร่องรอยอื่นๆอีกไหมคะที่แบบบอกเรื่องราวชีวิตเขาได้อีก อย่างเช่นการต่อสู้ความรุนแรงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีครับ มีการเจอพวกรอยแผลบนกะโหลกศีรษะด้วยนะครับ ที่น่าสนใจคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแผลมันจะอยู่ทางด้านซ้าย
ด้านซ้ายเหรอคะ
ครับ ซึ่งอาจจะบอกด้วยว่าเกิดจากการปะทะกับคู่ต่อสู้ที่ถนัดขวา แล้วก็ดูเหมือนว่าทหารอียิปต์ยุคนั้น อาจจะไม่ได้สวมหมวกเหล็ก หรือเกราะป้องกันศีรษะที่แข็งแรงเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้ในกระดูกยาวอย่างกระดูกขานะครับ ก็เจอสิ่งที่เรียกว่าเส้น Harris Lines ครับ
เส้นแฮร์ริส
ครับ มันเหมือนเป็นบันทึกทางชีวภาพเลยครับ ที่บอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเคยผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมากๆ เช่น ขาดสารอาหารรุนแรง หรือว่าป่วยหนักๆมาก่อน ซึ่งก็น่าสังเกตว่ามักจะพบในกลุ่มคนที่น่าจะเป็นชนชั้นล่าง มากกว่าพวกชนชั้นสูงนะครับ
โอ้แสดงว่าสถานะทางสังคมก็ส่งผลต่อสุขภาพชัดเจนตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะคะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันว่ามันน่าประหลาดใจมากเลยจากการใช้ CT scan คือเรื่องโรคหลอดเลือดแดงแข็งหรือ atherosclerosis ที่เรามักจะคิดว่าเป็นโรคของคนยุคปัจจุบันซะอีก
ใช่ครับ อันนั้นเป็นหนึ่งในการค้นพบที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยครับผม การสแกนมัมมี่หลาย ๆ ร่างนะครับ ตั้งแต่ฟาโรห์เมเรนพทา ไปจนถึงสตรีสูงศักดิ์อย่างเลดี้ราย ซึ่งอายุแบบกว่า 3,500 ปีนะครับ
โห นานมากค่ะ
ครับ พบว่ามีคราบไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือด หรือภาวะหลอดเลือดแดงแข็งเนี่ย เป็นเรื่องที่เจอได้ทั่วไปแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
มันน่าทึ่งตรงที่ว่ามันเหมือนทลายความคิดเดิมๆของเราไปเลยนะคะว่า โรคหัวใจเป็นเรื่องของคนยุคใหม่เท่านั้น ลองคิดดูสิคะ ชนชั้นสูงอียิปต์เมื่อ 3,500 ปีก่อน อาจจะไม่ได้กินฟาสต์ฟู้ดแต่ปัจจัยเสี่ยงบางอย่างอาจจะคล้ายกัน อะไรคือสาเหตุที่เป็นไปได้คะ
อาหารด้วยเกลือ ซึ่งเป็นวิธีหลักๆ ในสมัยนั้นเลย
อ๋อ
การหมักดองถนอมอาหารด้วยเกลือ ใช่ครับ ประกอบกับวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะสุขสบาย ไม่ต้องออกแรงทำงานหนักเหมือนคนส่วนใหญ่ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนผสมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดได้ คล้ายๆ กับวิถีชีวิตบางแบบในปัจจุบันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
การค้นพบนี้มันก็เลยท้าทายให้เราต้องคิดใหม่ว่า จริง ๆ แล้ว ปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้มันอาจจะซับซ้อน แล้วก็เก่าแก่กว่าที่เราเคยเข้าใจกันมานะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่า โรคที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้จริง ๆ มีรากเหง้าที่ลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทีนี้ขยับจากโรคไม่ติดต่อมาสู่เรื่องที่น่าสะพรึงกว่าอย่างโรคระบาดบ้างค่ะ มีการค้นพบที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กาฬโรคไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นการค้นพบที่สำคัญจริง ๆ ครับ นักวิจัยเนี่ยเขาสามารถสกัดแล้วก็ระบุ DNA ของแบคทีเรีย Yersinia pestis ได้
Yersinia pestis
ครับ ซึ่งเป็นเชื้อต้นเหตุของกาฬโรค หรือ Black Death ที่เรารู้จักกันดีจากยุคกลางในยุโรปนะครับ เขาเจอ DNA นี้จากฟันของมัมมี่เพศชาย อายุประมาณ 30-40 ปี ที่เจอในสุสานที่ซักคารา ใกล้ๆเมืองเมมฟิส เมืองหลวงเก่าของอียิปต์ครับ
เดี๋ยวสิคะ DNA กาฬโรคจากมัมมี่อียิปต์ มัมมี่ร่างนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ร่างนี้อายุประมาณ 3,000 กว่าปีครับ อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างยุคกลางที่ 2 กับต้นยุคราชอาณาจักรใหม่
3,000 ปี
ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ากาฬโรคเนี่ยมีอยู่ในอียิปต์โบราณนานเป็นพันปีก่อนที่จะเกิดการระบาดครั้งใหญ่ในยุโรปที่เราคุ้นเคยกันซะอีกครับ
โห นั่นหมายความว่าประวัติศาสตร์ของกาฬโรคมันเก่าแก่กว่าที่เราเคยเรียนกันมามากเลยสิคะ แล้วเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับส่วนอื่น ๆ ของโลกในยุคนั้นยังไงบ้างคะ
กลับไปไกลมาก อาจจะถึงยุคสำริดเลยทีเดียว มันชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ว่าโรคนี้อาจจะแพร่กระจายไปตามเส้นทางการค้าโบราณ ที่คึกคักมาก ๆ ในยุคนั้น ลองนึกภาพเรือสินค้าอียิปต์นะครับ ที่เดินทางไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ
อาจจะมีหนูแล้วก็หมัดที่เป็นพาหะนำโรคเนี่ยติดไปด้วย แล้วก็แพร่เชื้อไปตามเมืองท่าต่างๆ ได้ครับ
แล้วสภาพแวดล้อมในอียิปต์เองล่ะคะ มีส่วนเอื้อให้เกิดการระบาดไหม
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำไนล์ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุ่มชื้นเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่เหมาะกับการแพร่พันธุ์ของหมัด ซึ่งเป็นพาหะหลักของโรค
อ๋อ ตัวหมัดนี่เองที่เป็นตัวแพร่เชื้อ
ครับ มีหลักฐานการเจอซากหมัดโบราณที่เมืองอามานาเมืองหลวงในยุคฟาโรห์อาเคนาเตนด้วยนะครับ นอกจากนี้พวกบันทึกทางการแพทย์โบราณอย่างเอเบอร์สพาพิรัสที่อายุราวๆ 3,500 ปีเนี่ยก็มีการบรรยายถึงอาการป่วยที่มีลักษณะคล้ายๆ กาฬโรคเหมือนกันครับ เช่น การเกิดก้อนบวมหรือฝีหนองอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนประวัติศาสตร์โรคระบาดที่เราเคยรู้เนี่ยกำลังถูกเขียนใหม่เลยนะคะเนี่ย จากเรื่องใหญ่ระดับมหภาคอย่างโรคระบาด ทีนี้เราลองซูมเข้ามาดูเครื่องมือที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเรื่องราวเหล่านี้กันบ้างค่ะ การจะดึงเอาหลักฐานเล็กๆ อย่าง DNA หรือสารเคมีออกมาจากมัมมี่ที่เก่าขนาดนั้นมันยากง่ายแค่ไหนคะ
มันกระบวนการที่ท้าทายมากๆครับ ลองนึกภาพ DNA นะครับที่เหมือนคู่มือสร้างชีวิต มันบอบบางแล้วก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา โดนทั้งความร้อน ความชื้น แล้วก็สารเคมีต่างๆ ที่ใช้ตอนทำมัมมี่ด้วย
ค่ะ
ทำให้ DNA ที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมีปริมาณน้อยมากๆเลยครับ แล้วก็อาจจะถูกปนเปื้อนหรือเสียหายจนอ่านข้อมูลได้ยากมากๆ
โห แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาเอาชนะความท้าทายนี้ได้ยังไงคะ
ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยครับ โดยเฉพาะเทคนิคการถอดรหัสพันธุกรรมยุคใหม่ ที่เรียกว่า Next Generation Sequencing หรือ NGS นะครับ
NGS
อัน
ค่ะ อย่างเช่นอะไรคะ
ก็คือสารชีวโมเลกุลบางชนิดครับ โดยเฉพาะกรดไมโครลิก
ไมโครลิก
ครับ มันเป็นไขมันชนิดพิเศษที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของผนังเซลล์แบคทีเรียกลุ่มไมโคแบคทีเรียม อย่างเชื้อวัณโรค และก็โรคเรื้อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วกรดไมโครลิกนี่มันพิเศษยังไงคะ ทำไมถึงทนกว่า DNA
โดยโครงสร้างทางเคมีของมันนะครับทำให้มันทนทานต่อการย่อยสลายได้ดีกว่า DNA มาก ๆ เลย นักวิจัยเขาก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า High Performance Liquid Chromatography หรือ HPLC
HPLC
ครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือคัดแยกโมเลกุลไขมันชนิดต่างๆ ออกจากกันทำให้ระบุได้ว่ามีลายเซ็นของเชื้อวัณโรคหรือโรคเรื้อน อย่างกรดไมโคลิกชนิดจำเพาะอยู่ในมัมมี่หรือเปล่า แม้ว่า DNA ของเชื้อเนี่ยจะตรวจไม่เจอหรือตรวจได้ยากก็ตามนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยยืนยันการติดเชื้อพวกนี้ในอดีตได้ครับ
โห ฟังดูเหมือนงานนักสืบทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ เลยนะคะ แต่การเข้าไปศึกษาไปสกัดเอาชิ้นส่วนจากร่างของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแบบนี้ มันมีประเด็นเรื่องความเหมาะสมหรือจริยธรรมที่เราต้องคำนึงถึงไหมคะ
เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยมีหลักการสากลที่นักวิจัยทั่วโลกเขายึดถือกัน คือต้องให้ความเคารพสูงสุดต่อร่างผู้เสียชีวิต พยายามใช้วิธีการที่ก่อให้เกิดความเสียหาย น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อตัวอย่างมัมมี่
ค่ะ
ต้องโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูลและก็ผลการวิจัยด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยคือ ต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานที่ดูแลรักษา หรือแม้แต่ชุมชนที่มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับซากเหล่านั้น เพื่อให้การศึกษาเป็นไปอย่างให้เกียรติ แล้วก็เหมาะสมที่สุดครับ
เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ให้ความสำคัญจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราพอจะเห็นภาพรวมเครื่องมือและวิธีการแล้ว มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือผลลัพธ์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาเจอโรคอะไรกันบ้างคะจากการสืบค้นในร่างมัมมี่เหล่านี้
โห พบร่องรอยของโรคภัยไข้เจ็บหลายๆ ชนิดเลยครับ ถ้าจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ กลุ่มแรกที่ชัดเจนมากๆ เลยคือกลุ่มโรคจากปรสิต ซึ่งก็สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมแถบริมแม่น้ำไนล์เลยนะครับ
ค่ะ ปรสิต
โรคที่เด่นที่สุดแล้วก็แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณเลยก็คือ โรคพยาธิใบไม้ในเลือด หรือ schistosomiasis ครับ
Schistosomiasis
ครับ เกิดจากการสัมผัสกับน้ำในแม่น้ำหรือคลองที่มีหอยน้ำจืด ซึ่งเป็นพาหะอยู่ นักวิทยาศาสตร์เจอทั้งไข่พยาธิในเนื้อเยื่อ ร่องรอยการอักเสบเรื้อรัง หรือแม้แต่ DNA ของพยาธิชนิดนี้ในมัมมี่เยอะมากเลยครับ
แค่ใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำก็เสี่ยงติดโรคนี้แล้วเหรอคะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม แล้วก็มีปรสิตตัวร้ายอื่น ๆ อีกหลายชนิดเลยครับ มาลาเรียก็เป็นอีกโรคที่พบหลักฐาน DNA ของเชื้อ Plasmodium falciparum
ฟาลซิพารัม
ครับ ซึ่งเป็นชนิดที่รุนแรงในมัมมี่หลายรายเลย รวมถึงเชื้อพระวงศ์อย่างตุตันคาเมนด้วยนะครับ
อ้าว ตุตันคาเมนก็เป็นเหรอคะ
มีหลักฐานว่าอาจจะติดเชื้อนี้ด้วยครับ นอกจากนี้การที่ชาวอียิปต์รักและก็ใกล้ชิดกับแมวมาก
ค่ะ แมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เลย
ๆ ใช่ครับ ก็อาจจะนำมาสู่การติดเชื้อ Toxoplasmosis ซึ่งก็พบ DNA ของเชื้อนี้ในตัวอย่างมัมมี่เหมือนกัน ยังไม่รวมลิชมาเนียซิสแล้วก็พยาธิตัวกลมตัวตืดอีกหลายชนิดเลยครับ ที่ตรวจเจอ DNA หรือร่องรอยในมัมมี่
โหเรียกได้ว่าชีวิตยุคนั้นนี่ต้องต่อสู้กับปรสิตที่มองไม่เห็นเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นกลุ่มเชื้อโรคที่เล็กลงไปอีก อย่างแบคทีเรียหรือไวรัสล่ะคะ พบอะไรบ้าง
วัณโรคหรือ TB เนี่ย ถือเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่พบบ่อยมากที่สุดโรคหนึ่งเลยครับ ในอียิปต์โบราณ มีหลักฐานยืนยันหลายทางเลย ทั้งร่องรอยบนกระดูก เช่น การยุบตัวของกระดูกสันหลังที่เรียกว่า Pott's disease
Pott's disease
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการตรวจพบ DNA หรือกรดไมโคลิกของเชื้อ Mycobacterium tuberculosis ในเนื้อเยื่อมัมมี่จำนวนมากจริง ๆ เช่นเดียวกับโรคเรื้อนที่เกิดจากเชื้อ Mycobacterium leprae ก็พบหลักฐาน DNA แล้วก็กรดไมโคลิกเหมือนกันครับ
อ๋อ กรดไมโคลิกที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ มีบทบาทสำคัญในการยืนยันวัณโรคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากคือ มัมมี่สตรีชื่อเออร์เทียเซนุหรือ Granville Mummy
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยมัมมี่ร่างนี้เคยถูกวินิจฉัยเมื่อนานมาแล้วนะครับ ว่าเสียชีวิตจากมะเร็งรังไข่ แต่พอมาศึกษาใหม่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย ตอนแรกการหา DNA วัณโรคมันทำได้ยากมากเลยครับ แต่พอใช้วิธีตรวจหากรดไมโคลิกด้วย HPLC กลับเจอหลักฐานชัดเจนเลยว่ามีการติดเชื้อวัณโรค
โห เจอด้วย HPLC
ครับ แล้วในที่สุดก็สามารถตรวจเจอ DNA ของเชื้อได้สำเร็จ ทำให้นักวิทยาศาสตร์สรุปใหม่เลยว่า สาเหตุการตายน่าจะเป็นวัณโรค ไม่ใช่มะเร็งอย่างที่เคยเชื่อกัน
โอ้โห
เป็นการพลิกคำวินิจฉัยเดิมด้วยหลักฐานระดับโมเลกุลเลยครับ
นี่คือพลังของวิทยาศาสตร์จริง ๆ นะคะ ที่ช่วยไขปริศนาในอดีตได้ แล้วมีเชื้อโรคอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีการพบ DNA ของเชื้อ Corynebacterium ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคคอตีบในมัมมี่ทารกนะครับ แล้วก็มีหลักฐานการติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด bacteremia ในมัมมี่ทารกอีกรายด้วย นอกจากนี้ยังพบจีโนมของไวรัสตับอักเสบ B Hepatitis B ในมัมมี่ที่มีอายุราวๆ 2,000 ปีด้วยครับ
นอกจากโรคติดเชื้อเหล่านี้แล้ว โรคไม่ติดต่อที่เราคุยกันตอนต้น เรื่องหลอดเลือดแดงแข็งนะคะ มีหลักฐานโรคอื่น ๆ อีกไหมคะ เช่น มะเร็งหรือโรคกระดูก
นอกจากหลอดเลือดแดงแข็งที่เจอบ่อยแล้วนะครับ ก็มีร่องรอยของโรคกระดูกพรุนครับ
กระดูกพรุนก็มี
ครับ สังเกตได้จากลักษณะกระดูกที่บางลง แล้วบางทีก็เจอร่วมกับร่องรอยกระดูกหักโดยเฉพาะแถวแถวสะโพกนะครับ ส่วนมะเร็งเนี่ยจริงๆ แล้วพบหลักฐานค่อนข้างน้อยกว่าในปัจจุบันมากนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ที่เจอส่วนใหญ่มักจะเป็นมะเร็งกระดูก หรือมะเร็งที่มันแพร่กระจายมาที่กระดูก อาจจะเป็นเพราะว่าอายุขัยเฉลี่ยที่สั้นกว่าทำให้คนยังไม่ทันมีชีวิตอยู่จนถึงวัยที่เสี่ยงต่อมะเร็งบางชนิด ที่พบบ่อยในผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับ
อ๋อ อย่างมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้อะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกนั้นเจอน้อยมากหรือแทบไม่เจอเลยในมัมมี่
แล้วพวกโรคทางพันธุกรรมล่ะคะ พอจะเจออะไรบ้างไหม
ชนิด sickle cell ในมัมมี่ยุคก่อนราชวงศ์ และก็พบการกลายพันธุ์ของยีนที่ก่อให้เกิดโรค achondroplasia หรือภาวะแคระชนิดหนึ่ง ในมัมมี่จากยุคราชวงศ์ต้นๆครับ
สุดท้ายค่ะ ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากสภาพแวดล้อมโดยตรงเลย มีอะไรที่โดดเด่นไหมคะ
มีโรคที่น่าสนใจและก็ค่อนข้างเฉพาะถิ่นเลยครับ คือโรคปอดจากฝุ่นทรายหรือ sand pneumoconiosis
โรคปอดจากฝุ่นทราย
ครับ เกิดจากการสูดดมเอาฝุ่นละเอียดจากสภาพแวดล้อมแบบทะเลทราย เข้าไปสะสมในปอดนานๆนะครับ พบร่องรอยของภาวะนี้ได้บ่อยในมัมมี่เลย ถือเป็นความเสี่ยงทางสุขภาพที่สัมพันธ์กับภูมิศาสตร์โดยตรงเลยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วชาวอียิปต์โบราณเนี่ยต้องรับมือกับปัญหาสุขภาพรอบด้านจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งจากสิ่งแวดล้อม เชื้อโรค ปรสิต แล้วการแพทย์ของพวกเขาล่ะคะ พอจะสู้กับโรคเหล่านี้ได้บ้างไหม หรือเป็นแค่เรื่องความเชื่อกับการทำมัมมี่เท่านั้น
ไม่ใช่แค่ความเชื่อแน่นอนครับ มีหลักฐานที่แสดงถึงความพยายามในการรักษา แล้วก็การช่วยเหลือผู้ป่วยที่น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างที่เด่นมากๆเลยคือ การค้นพบนิ้วหัวแม่เท้าเทียม ที่ทำจากไม้แล้วก็หนังอย่างประณีตเลยนะครับ ในมัมมี่สตรีสูงอายุรายหนึ่ง
นิ้วเท้าเทียมทำจากไม้เหรอคะ
ใช่ครับ ที่สำคัญคือนิ้วเท้าเทียมอันนี้เนี่ยมีร่องรอยการสึกหรอจากการใช้งานจริง ๆ ด้วย
โห แสดงว่าเขาใส่เดินจริง ๆ
ครับ แสดงว่าเธอได้สวมใส่แล้วก็ใช้มันเดินตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อาจจะเพื่อทดแทนนิ้วที่สูญเสียไป ซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะเนื้อตายเน่าเพราะขาดเลือด ischemic gangrene อะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีหลักฐานการตัดอวัยวะ amputation อื่น ๆ ที่แสดงถึงทักษะทางศัลยกรรมในระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
นิ้วเท้าเทียมที่ใช้งานได้จริงเมื่อหลายพันปีก่อน นี่น่าทึ่งมากเลยนะคะ แสดงว่าพวกเขามีความเข้าใจเรื่องกายวิภาคและการช่วยเหลืออยู่พอสมควรเลย แล้วเรื่องการเจาะกะโหลกที่เคยได้ยินกันล่ะคะ มีในยุคฟาโรห์ไหม
การเจาะกะโหลกหรือ trepanation เนี่ย จากหลักฐานเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่หัตถการที่แพร่หลายในยุคฟาโรห์โดยตรงนะครับ แต่น่าจะได้รับอิทธิพลแล้วก็ปฏิบัติกันมากขึ้นในยุคหลังๆ โดยเฉพาะยุคที่อียิปต์อยู่ภายใต้อิทธิพลของกรีกแล้วก็โรมันมากกว่าครับ
อ๋อ แสดงว่าการแพทย์ของพวกเขาก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเหมือนกันนะคะ ทีนี้นอกจากจะบอกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ข้อมูลจาก DNA ยังเปิดเผยความลับอะไรเกี่ยวกับตัวตนแล้วก็ความสัมพันธ์ของชาวอียิปต์โบราณได้อีกบ้างคะ
อันนี้เป็นอีกมิติที่น่าตื่นเต้นมากครับ DNA เนี่ยเปรียบเสมือนลายแทงทางสายเลือดเลยนะครับ ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น การวิเคราะห์ DNA ทั้งส่วนที่มาจากนิวเคลียส นิวเคลียร์ DNA ซึ่งรวมข้อมูลจากทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ และส่วนที่มาจากไมโทคอนเดรีย mtDNA ที่ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกเท่านั้นเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถประติดประต่อความสัมพันธ์ทางเครือญาติของคนในอดีตได้ครับ
มีตัวอย่างเด่นๆ ที่ไขปริศนาประวัติศาสตร์ได้เลยไหมคะ
ตัวอย่างที่ดังที่สุดแล้วก็น่าจะรู้จักกันดีก็คือการไขปริศนาครอบครัวของฟาโรห์ทุตันคาเมนครับ
อ๋อ ตุตังคาเมนอีกแล้ว
ครับ การวิเคราะห์ DNA จากมัมมี่หลาย ๆ ร่าง ในหุบเขากษัตริย์เนี่ยช่วยยืนยันได้ชัดเจนเลยว่า บิดาของตุตันคาเมนก็คือฟาโรห์อาเคนาเตน จากมัมมี่ KV55
ค่ะ
ส่วนปู่กับย่าก็คือฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 และราชินีติเย จากมัมมี่ KV35 Elder Lady ที่น่าสนใจคือยังระบุได้ด้วยว่า มารดาของตุตันคาเมนมัมมี่ KV35 Younger Lady เนี่ยเป็นพี่น้องแท้ ๆ กับอาเคนาเตนเองด้วยครับ
ฮะ พี่น้องแต่งงานกันเองเหรอคะ
ใช่ครับ จากหลักฐาน DNA เป็นอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นการแต่งงานในหมู่เครือญาติที่พบได้ในราชวงศ์อียิปต์บางยุคครับ
โอ้โห การยืนยันความสัมพันธ์ในราชวงศ์ที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้ด้วย DNA นี่ ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วมีกรณีอื่นอีกไหมคะที่ช่วยคลี่คลายปมในประวัติศาสตร์
มีครับ เช่น การวิเคราะห์ DNA ที่ช่วยยืนยันความสัมพันธ์พ่อลูก ระหว่างฟาโรห์รามเซสที่ 3 กับมัมมี่นิรนามที่รู้จักกันในชื่อ Unknown Man E
อ๋อ มัมมี่กรีดร้อง
คนนั้นแหละครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเจ้าชายแพนทเวเล่ ผู้มีส่วนในแผนลอบปลงพระชนม์บิดาตัวเอง ในเหตุการณ์กบฏฮาเร็มอันโด่งดัง
ค่ะ
หรืออีกกรณีคือการไขข้อสงสัยเกี่ยวกับมัมมี่สองพี่น้อง นักอังและครุนุมนัทจากยุคราชวงศ์ที่ 12 ที่หน้าตาต่างกัน แต่ถูกฝังด้วยกันแล้วก็ระบุชื่อแม่คนเดียวกัน
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผล DNA ยืนยันว่าทั้งคู่มีแม่คนเดียวกันจริง ๆ ครับ จาก mtDNA ที่เหมือนกัน แต่ว่ามีพ่อคนละคน จากโครโมโซม Y ที่ต่างกัน เป็นพี่น้องต่างบิดาตามที่เคยสงสัยกันจริง ๆ ครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ วิทยาศาสตร์นี้กำลังปลดล็อกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ทีละน้อยเลยนะคะ วันนี้เราได้ดำดิ่งลงไปในโลกสุขภาพของชาวอียิปต์โบราณกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะทำให้เห็นว่าแม้จะอยู่ห่างไกลจากเราเป็นพันๆปี พวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพหลายอย่างที่น่าประหลาดใจว่าคล้ายกับยุคปัจจุบันเหมือนกันนะคะ ทั้งโรคหัวใจ โรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย ไวรัส หรือปรสิตต่างๆ ที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ และประเด็นสำคัญเลยก็คือ การนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ในระดับโมเลกุล อย่าง DNA และก็สารชีวโมเลกุลอื่น ๆ เนี่ยกำลังปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตอย่างแท้จริงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบว่ากาฬโรคเก่าแก่กว่าที่เราคิด การยืนยันสาเหตุการตายที่แท้จริงของบุคคลในประวัติศาสตร์ หรือการคลี่คลายความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ซับซ้อน
ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงลึกที่วิธีการทางโบราณคดีแบบดั้งเดิม อาจจะไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดเจนเท่านี้ค่ะ
การมองผ่านเลนส์วิทยาศาสตร์เข้าไปในร่างมัมมี่นี่ทำให้ภาพอดีตมีชีวิตชีวา แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ แต่ยิ่งค้นพบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ว่ายังมีความลับอะไรอีกบ้างเกี่ยวกับเส้นทางวิวัฒนาการของมนุษย์ และโรคภัยไข้เจ็บ ที่ยังคงหลับไหลอยู่ในซากโบราณทั่วโลก รอคอยเทคโนโลยีและนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อไปมาปลุกให้ตื่นขึ้น เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ